ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมช่างบ้านนอกออกหาเลาะครับ มื้อนี้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะก็สิมาสาธิต บ่แม่นสาธิตครับ คือเว้าถึงการจับหมูป่าเนาะครับเนาะ หมูป่าที่ถืกบ่วงครับ ที่ถืกบ่วง คือจั่งหลายๆ ช่องทางฝั่งลาวที่เขาใส่บ่วงหมู หรือว่าทางมาเลหรือเวียดนามนี่เนาะครับเนาะ ที่เขาใส่บ่วงหมู แล้วหมูถืก เห็นวิธีเขาจับเนาะครับเนาะ วิธีที่หมู่เพิ่นจับนี่เป็นวิธีที่อันตรายเนาะครับเนาะ คันผิดพลาดประการใดก็ผมก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับเด้อ แต่มื้อนี้ผมสิมาเว้าในการจับหมูป่าแบบเป็นๆ เนาะครับเนาะ จับหมูป่าแบบเป็นๆ เป็นหยังคือว่าจับหมูป่าแบบเป็นๆ เนาะครับเนาะ อย่างสมมุติทาง สปป.ลาวเนาะครับเนาะ ทาง FC หรือว่าทางพรานทาง สปป.ลาว ที่เพิ่นใส่บ่วงหมูเนาะครับเนาะ ใส่บ่วงหมู แล้วหมูมันถืกเนาะครับเนาะ หมูมันถืก ก็มันมีหลากหลายวิธีในการจับเนาะครับเนาะ บางคนเขาก็จับแบบการยิงเลยเนาะครับเนาะ ยิงเอาเพื่อความปลอดภัยของเจ้าของเนาะครับเนาะ แล้วก็เห็นเพิ่นทางเวียดนามหรือเปล่า ผมบ่แน่ใจเนาะครับเนาะ เพิ่นจับหมูป่าครับ เพิ่นเอาเสือกไปคล้อง เอาไปคล้องปากมันเนาะครับเนาะ ไปคล้องปาก เพื่อที่คล้องได้นี่คือ คันมันขาดมานี่อันตรายแฮงครับ เพราะว่าหมูป่านี่กัดมันบ่คือแนวอื่นครับ กัดนี่พอมันกัดปุ๊บ มันสิย่ำเลยครับ ย่ำปุ๊บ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  สามารถเฮ็ดให้เนื้อขาดได้เลยเนาะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็ผมสิมาเว้าถึงประสบการณ์ จากประสบการณ์ที่ไปเรียนนำอาจารย์มาเนาะครับเนาะ ก็คือลักษณะแต่สมัยแต่ก่อนเนาะครับเนาะ สมัยแต่ก่อน สมัย 20-30 ปีที่แล้วที่เขตป่าผมยังสมบูรณ์ ยังสมบูรณ์ดีอยู่เนาะครับเนาะ ที่หมูป่าออกมาหากินตามไร่มัน ตามไร่อ้อยแต่ก่อนครับ ที่เพิ่นใส่ได้เนาะครับเนาะ บางเทื่อการใส่ของบ่วงหมู การถืกหมูนี่ครับ มันมีหลากหลายวิธีเนาะครับ คือการเอานี่คือมันอยู่ในการเฮานำพาสัตว์นี่มาบ้านด้วยวิธีใดเนาะครับเนาะ ด้วยวิธีใด แต่ก่อนอาจารย์ลาวไปใส่ไก่ครับ แล้วก็พา พาหนะ เขาเอิ้นจั่งใด บ่มีรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เนาะครับเนาะ บ่มีรถยนต์ ใช้จักรยานคันเดียวครับ จักรยานคันเดียวนี่ คือเอาออกมาจากป่า ก็ประมาณจากบ้านไปป่านี่ก็ประมาณ 20-30 โล แต่ว่าทางมันบ่ดีเด้ครับ ทางมันบ่ดีเนาะครับ ก็เพื่อสิเอาออกมาได้เนาะครับเนาะ เพื่อสิเอาออกมาได้ คันเฮาจับตาย โอกาสเนื้อหมูมันสิเน่าเนาะครับเนาะ โอกาสสิเน่า หรือว่าแบบเฮาเอามาบ่ทัน เฮาเอามาลำบากจั่งซี้ เพื่อสิฮอดบ้าน ทางในมันอาจจะบวมเนาะครับเนาะ บวมเฮ็ดให้มีกลิ่นแล้ว ขายก็ขายยากครับ ขายก็ขายยาก คนกินก็อาจสิกินแล้วท้องเสียเนาะครับเนาะ ท้องเสีย เนื้อมันบ่สดนะครับ ครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาเว้าในการจับหมูป่าเนาะครับเนาะ จับหมูป่าแบบใช้ไม้ครับ ครับ การจับหมูป่าแบบใช้ไม้เนาะครับเนาะ ก่อนเฮาสิจับเนาะครับเนาะ ก่อนเฮาสิจับให้เฮาสังเกตเบิ่งว่าหมูมันถืกลักษณะแบบใดเนาะครับเนาะ ถืกต่ำหรือสูงครับ ถืกต่ำหรือสูง หมายถึงว่าการเวลามันถืกเนาะครับเนาะ มันสิพัน การพันต้นไม้นี่ครับ การพันต้นไม้ของหมูนี่เนาะครับเนาะ คันมันพันสูง แล้วเฮาก็ให้เฮาสังเกตเบิ่งสลิงนำครับว่า สลิงมันใกล้ขาดบ่ หรือว่าสลิงมาตรฐานดีบ่ คันสลิงใกล้ขาดบ่แนะนำเด้อครับเด้อ อันตรายครับ การจับเป็นเนาะ แต่ว่าคันสลิงดีครับ สลิงดีหมายถึงว่า คิดว่ามั่นคง มั่นคงสำหรับพรานที่เขาเฮ็ดบ่วงเองเนาะครับเนาะ คิดว่าบ่ขาด และอีกข้อหนึ่งนะครับเนาะ สลิงใหญ่แต่ว่าพันต่ำ พันต่ำหมายถึงว่าพันมันแล่นเกลียวเนาะครับเนาะ แล่นเกลียวแล้วมันพันต่ำๆนั่น คืออันตรายคือกันครับ อันตราย แล้วสัตว์พวกนี้เวลาถืกบ่วงเขาสิแล่นแบบไม่คิดชีวิต เจ็บส่ำใดเขาก็แล่นแฮงครับ เขาสิแล่นแฮงครับ แล่นต่ำแบบ คือบ่ให้เฮาเข้าใกล้เขาเนาะครับเนาะ ครับ คันเฮาเบิ่งสลิงบนล่างเรียบร้อยแล้วครับว่ามันดี สามารถจับเป็นได้ ก็ผมสิมาบอกวิธีตัวนี้เนาะครับเนาะ อันนี้ผมเป็นการสาธิตซื่อๆเนาะครับเนาะ สาธิตว่าให้ตัดไม้แบบนี้เนาะครับเนาะ ตัดไม้แบบนี้ และความยาวของด้าม ความยาวของด้ามนี่ครับ ประมาณ 4 เมตรหรือ 5 เมตรเนาะครับเนาะ ความยาวของด้ามตัวนี้ 4 เมตรหรือ 5 เมตร แล้วก็ไม้ตัวนี้ ไม้ตัวนี้เนาะครับเนาะ ความยาวประมาณวาหนึ่งครับ ประมาณวาหนึ่ง หรือวากว่าๆเนาะครับเนาะ ตัวนี้ อยู่ประมาณศอกหนึ่งครับ ประมาณศอกหนึ่งเนาะครับเนาะ ประมาณศอกหนึ่งจั่งซี้ครับ ประมาณศอกหนึ่ง ลักษณะการจับเนาะครับเนาะ ให้เฮาเข้าทางหน้ามันเลยครับ เพราะว่าพวกนี้ก็คือจั่งใดมันก็หันหน้าสู้เฮาอยู่แล้วเนาะครับเนาะ หันหน้าสู้เฮาอยู่แล้ว กะสิแล่นชนแล่นตำเฮานี่แหละครับ บ่ให้เฮาเข้าใกล้เนาะครับเนาะ ให้เฮาเข้าไปทางหน้ามันเนาะครับเนาะ ให้เข้าทางหน้า การจับหมูนี่คือต้องมีสองคนนะครับ มีสองคน คนเดียวก็เอายากครับ สองคน คนหนึ่งให้เอาไม้ตัวนี้เนาะครับเนาะ เอาไม้ตัวนี้ คือการเอาไม้ตัวนี้คือ เอาไม้ตัวยาวนี่ครับ ให้สังเกตเบิ่งว่าหมูมันถืกขาข้างใดครับ ส่วนมากหมูสิถืกขาหน้า ส่วนมากหมูสิถืกขาหน้า บ่ซ้ายก็ขวาครับ ก็คือให้แทง เอาไม้ตัวนี้เนาะครับเนาะ เอาไม้ตัวนี้ที่ยาวประมาณวากว่าครับ แหย่เข้าไปเลยครับ แต่เฮาต้องจับดีๆนะครับ เพราะว่าการแหย่เข้าไปนี่ หมูจั่งใดมันก็ต้องเดอะไม้ครับ เดอะไม้หมายถึงว่า คือเฮาไปใกล้มัน มันเอาปากงัดไม้นะครับเนาะ ให้เฮาสอดใต้เอิกครับ ใต้เอิกของหมูเนาะครับเนาะ เอาไม้ตัวยาว ตัวยาวนี่ประมาณวาหนึ่งหรือวากว่านี่ครับ สอดเข้าเอิกมัน แล้วไม้ตัวนี้ประมาณศอกหนึ่งนี่ครับ ให้เข้าข้างที่หมูมันติดบ่วงเนาะครับเนาะ ขาที่มันติดบ่วงครับ ขาที่มันติดบ่วงเนาะครับเนาะ แล้วก็พอคันสมมุติว่าเฮาแทงได้แล้วเนาะครับเนาะ แทงเข้าไปตัวนี้ขัดขามันอยู่จั่งซี้เนาะครับเนาะ สมมุติว่าให้แทงเข้าขาช่วงนี้มันเนาะครับเนาะ สมมุติว่าถืกข้างซ้าย ให้แทงเข้าช่วงนี้ ตัวสั้นอยู่ทางนอกครับ ตัวสั้นอยู่ทางนอก ตัวยาวนี่ให้อยู่เข้ากลางเอิกครับ ลักษณะการแทงคือแทงให้เข้าข้อครับ เข้านี้เลยครับ เข้านี้ปุ๊บ คนหนึ่งนี่คือ ดันบ่ให้หมูมันแล่นมาได้เนาะครับเนาะ ดันบ่ให้หมูมันแล่นมาหาคนได้ ดันแล้วก็บิดครับ บิด บิดจั่งซี้เนาะครับเนาะ สมมุติว่าเป็นขาหมูเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ บิดจั่งซี้ครับ บิด บิดจั่งใดก็ได้ครับ ให้หมูมันล้มเนาะครับเนาะ หมูมันล้ม พอล้มปุ๊บ พอหมูล้ม พอหมูล้มหงายท้องเนาะครับเนาะ พอหมูล้มปุ๊บ ให้คนคนหนึ่ง คนที่จับนี่แหละครับ คนที่บิดให้หมูล้มนี่คือ พยายามจับให้มันแน่นเลยครับ จับให้มันแน่น อย่าให้มันลุกขึ้นมาได้เนาะครับเนาะ ลุกขึ้นมาได้ คันมันลุกขึ้นมาได้อันตรายครับ แต่ว่าอย่าให้มันลุกมาได้ เพราะว่าการพันของไม้ตัวนี้เนาะครับเนาะ การล็อกของไม้ตัวนี้ สิเฮ็ดให้หมูบ่สามารถแล่นเข้ามาหาเฮาได้ แล้วก็จังหวะการลุกของหมูมันสิลุกยากเนาะครับเนาะ มันสิลุกยาก พอมันลุกยากเนาะครับเนาะ พอมันลุกยาก พอมันล้มแล้วมันลุกยาก ให้คนหนึ่งค้ำไว้เนาะครับเนาะ ค้ำไว้ คนที่บิดหมูเนาะครับ ค้ำไว้ แล้วก็อีกคนหนึ่งให้ย่างไปเหยียบช่วง เอาเข่าเนาะครับเนาะ เอาเข่าเหน็กช่วงคอมันครับ เหน็กทางหลังมันเด้อ เหน็กทางหลังมันครับ แล้วก็มือสองมือนี่พยายามจับขาที่มันอยู่ใต้ดิน ขาที่อยู่ติดดิน ขาที่อยู่ติดดินเนาะครับเนาะ ยกขึ้นมาครับ เข่านี่เหน็กคอไว้ครับ เหน็กคอไว้ เหน็กหูไว้ อย่าให้มันลุกได้เนาะครับเนาะ แล้วก็มือสองมือเนี่ยคือ มือหนึ่งนี่ให้ อันดับแรกให้จับขาหน้าไว้ก่อนครับ ขาหน้าหรือขาหลังก็ได้ครับ สองขานั่น ที่มันอยู่ติดพื้นเนาะครับเนาะ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา แล้วก็เฮาก็เหน็กหูมันไว้ พอเฮาจับอยู่ปุ๊บ ให้คนที่ถือไม้นะครับ ให้คนที่ถือไม้ที่บิดหมูเนาะครับเนาะ มามัดขามันไว้เนาะครับเนาะ มัดขามันไว้ พอเฮามัดขาไว้แล้วเนาะครับเนาะ คันว่าหมูมันฮ้องหรือมันอีหยัง แต่ส่วนมากคันจับหมูมันก็ต้องฮ้องอยู่แล้วครับ พอเฮาจับมันแล้วเนาะครับเนาะ พอเฮาจับมัดแล้ว พอจับมัดแล้วนี่คือเฮาสามารถเอาไปบ้านแบบเป็นๆ ได้เนาะครับเนาะ เอาไปแบบเป็นๆ ได้ ก็คือเฮาใส่รถใส่หยังไปแบบเป็นๆ การที่เอาหมูออกมาจากป่านี่มันยากครับ ลำบาก เฮาจับได้แล้วเฮาก็มัดขามันไว้สองข้าง แล้วเฮาค่อยถอดบ่วงครับ ปากสำคัญเด้อครับเด้อ อย่าลืมว่าปากมันสามารถกัดเฮาได้ สามารถกัดเฮาได้ สิมีอีกแบบหนึ่งเนาะครับ ปากมันเนาะครับเนาะ ให้ตัดไม้ส่ำแขนครับ ตัดไม้ส่ำแขนประมาณคืบหนึ่งเนาะครับเนาะ คืบหนึ่ง เวลามันอ้าปากเนาะครับเนาะ เวลามันอ้าปากก็เอาไม้ใส่ปากมันเลยครับ ให้มันกัดไว้ <coughs> ให้มันกัดไว้ปุ๊บ บัดนี้เฮาก็หาเอาเชือกหรือเอายางมัดบนจมูกมันเนาะครับเนาะ มัดไว้ มัดไว้อย่าให้ไม้มันหลุดครับ เวลาเฮาแบก เวลาเฮาหยังมันสิได้แบบปลอดภัยในการแบกมาเนาะครับเนาะ ปลอดภัยในการแบกมา บ่สามารถกัดเฮาได้ครับ ครับ คลิปนี้ก็ผมมาบอกวิธีในการจับเนาะครับ คันว่าเกิดประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทางฝั่งลาว หรือว่าฝั่งอินโด เวียดนามหยังพวกนั้นเนาะครับ ที่เขาสามารถล่าได้เนาะครับเนาะ เอาไปลองใช้เบิ่งเนาะครับนะ ว่าสูตรผมมันใช้ได้ดีบ่ คันว่าเกิดประโยชน์หรือบ่เกิดประโยชน์จั่งใดก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้เนาะครับเนาะ สอบถามผมได้ หรือว่าสิติชมอีหยังก็ได้เนาะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็มีมาฝากส่ำนี้เนาะครับ กับเรื่องเล่าการจับหมูเนาะครับ จับหมูป่าแบบเป็นๆ ครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับผม เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ